สวัสดีครับ เฮ้ย อืมเอาเอา วันใหม่เจอพ่ออืมเอา เอาเอา สายฝนก็เล่นน้ำ วันใหม่เจอพ่อไม่ออกจากพ่อเลย คุณพ่อมา เป็นยัง ฮะ อะอะต้องมามาหาพ่อเธอบ่ <laughs> เอามาเดินอ้อม เออเออ นี่ครับ ช้างรักเจ้าของนะครับ นี่ วันใหม่รักคุณพ่อ อืม เพราะว่าคุณพ่อไม่ได้มาหลายวัน อืมอ้อนคุณพ่อ คุณพ่ออย่าทิ้งหนูไปไหนเด้อเขาบอก หนูมาอยู่วัดนานแล้ว เออวันใหม่อยากกลับบ้านบ่ <laughs> ป้าป้ากินนี่ยังไงนะ น้องวันใหม่ของเรา อืม เป็นคลิปสั้นๆ เออ เออ แม่ผักบุ้งก็พอแม่ผักบุ้งโอ้ เอาทั้งหมดถังแตกแล้ว ฮะ อยากไป ลงไปเอ็นเนาะ ถอยไปถอย ไป อาบน้ำ ไปมัดลัก ขีดหอดพอแห้งไปเอานี่มือให้พ่ออาบน้ำให้มือนึงเอา ให้พ่ออาบน้ำให้ไปย่างตามไปต่อยเลยตอนนี้เอา ไปไปด้วยกัน